ว่าจะไม่ขึ้น ก็เลยอ่ะ ทักทายน้องๆสัก20 นาที ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ออกตั้งแต่เช้าแล้วค่ะน้องคุกกี้ เหงื่อออก ใส่หมวกคืออากาศเย็นมาก วายย่อวายย่อกับน้องคุกกี้ ย่อดอกแอ อีกคน เราไม่รู้เนาะภาษาจีน ขอบคุณนะคะ ตามสบายนะคะ น้องคุกกี้ ขอบคุณเด้อที่แวะมากดเลิฟกดไลค์ ถ้าเขาเปิดเสียงเพลงขึ้นพี่ก็จะน่าจะได้ปิดไลฟ์ เพราะว่า ตลาดนัดเนาะ <laughs> อรุณสวัสดิ์ยามเช้าๆค่ะ ทักทายยามเช้าทุกท่านนะคะ วายย่อค่ะ <laughs> ทักทายยามเช้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ เราวิ่งรอบบ้านค่ะ <laughs> วิ่งรอบบ้าน อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ ลมมานะคะพี่นวลขอบคุณค่ะน้องตุ๊กกี้ ขอบคุณที่แวะมาเติมกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณดวงตาสวรรค์ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะน้องตุ๊กกี้ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ว่าย่อว่าย่อ ว่าย่อค่ะว่าย่อ ขอบคุณนะคะน้องตุ๊ก ที่แวะมากดเลิฟกดไลค์ส่งกำลังใจ พี่ก็วิ่งรอบบ้าน วันนี้รีดผมมาใหม่